เกิดอะไรขึ้น หลังเห็นกองเชียร์ประเทศเจ้าภาพสาวไทยแข่งแมตช์แรก มันไม่ใช่อย่างที่คิด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ปี 2023 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน 2566 ที่สนามชาติชายฮอลล์และ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับออสเตรเลียและมองโกเลีย โดยในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 นะคะ เป็นการแข่งขันวันแรกที่สนามชาติชายฮอลล์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลีย โดยสถิติ 5 นัดหลังสุดก่อนหน้านี้นะคะ ทีมตบสาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ทั้งหมด แถมไม่เคยเสียเซตให้แก่ออสเตรเลียเลยแม้แต่เซตเดียว โดยในเกมนี้ค่ะ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสาวไทย จัดผู้เล่นชุดผสมลงสนามชุดแรกประกอบด้วย ชัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง สิริมามานากิจ ศศิภาพรจันทวิสูตร วิมลรัตน์ธนพันธ์ ธนัชชาสุขสด โดยมีปิยนุชแป้นน้อย และสุภัตราเป็นตัวรับอิสระนะคะ โดยในเซตแรกนะคะ เกมตบของสาวไทยค่ะ เหนือกว่าชัดเจนเลย ทั้งเกมบุก เกมเสิร์ฟ และบล็อก ขณะที่ออสเตรเลียนะคะ ก็พยายามแก้เกมสู้ค่ะ แต่สุดท้ายไม่สามารถต้านความแกร่งของสาวไทยได้ สาวไทยปิดเซตไปได้ก่อนนะคะ 25-14 ออกนำ 1-0 เซต เซตที่ 2 นะคะ โค้ชด่วนเริ่มทยอยส่งตัวหลักลงสู่สนาม นำโดยพรพันธ์เกิดปราด วิภาวีสีทอง พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข และอัชราพรคงยศ ทำให้ยิ่งแข็งแกร่งช่วยกันเก็บแต้มเอาชนะไปแบบขาดลอย 25-16 ออกนำไป 2-0 เซตค่ะ เซตที่ 3 นะคะ ทีมสาวไทยหมุนเวียนตัวผู้เล่นลงสนามอีกครั้ง โดยมีหัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรีเป็นตัวหลักประคองทีม รูปเกมเป็นไปอย่างสูสี แต้มเบียดกันไปมา แต้มต่อแต้ม ก่อนจะมาเท่ากันที่ 20-20 นะคะ แต่ทว่าสุดท้ายสาวไทยยังนิ่งกว่าค่ะ ช่วยกันปิดเกมเอาชนะไปในที่สุด 25-22 สรุปผลการแข่งขันนะคะ ตบสาวไทยค่ะ เอาชนะออสเตรเลียไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-14 25-16 และ 25-22 ค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วค่ะสำหรับกองเชียร์ในวันนี้นะคะ เพราะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าที่นั่งเหลือว่างเพียบ แทบจะเรียกว่าโล่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในการแข่งขันที่ผ่านมาในประเทศไทยนะคะ จะมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก บางครั้งก็เต็มจนแทบไม่มีที่นั่ง แต่ในวันเปิดสนามวันแรกนี้ 30 สิงหาคม 2566 ค่ะ ผู้คนกลับให้ความสนใจในการเดินทางมาชมสดๆกันน้อยลง จนทำให้ที่นั่งว่างเพียบ หรืออาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการเปิดเผยราคาบัตร ซึ่งกลายเป็นดราม่าอย่างหนัก เนื่องจากมีแฟนวอลเลย์บอลหลายกลุ่มเลยค่ะ ต่างก็ไม่พอใจบอกว่าแพงเกินไป ถ้าจะราคานี้ ขอดูทางทีวีที่บ้านดีกว่า โดยในช่วงนั้นนะคะ ได้เปิดขายในราคาบัตรที่นั่งละ 500 บาทค่ะ สำหรับรายวันนะคะ และบัตรเหมามีราคาตั้งแต่ 3,000 2,500 ซึ่งสามารถชมได้ทั้ง2สนาม และตลอดการแข่งขันค่ะ ต่อมานะคะ ก็ได้มีการปรับราคาบัตรรายวันลงค่ะ เหลือวันละ 300 บาท ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่หน้างาน หรืออีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่แฟนวอลเลย์บอลมาในแมตช์นี้น้อยลง อาจจะเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงวันทำงาน ต้องรอดูแมตช์แข่งวันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกครั้งค่ะ ว่าจะมีผู้คนให้ความสนใจอีกครั้งหรือไม่ และหลังจบเกมค่ะ แป้นปิยนุชแป้นน้อยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ต้องชื่นชมออสเตรเลีย เสิร์ฟได้ดีในช่วงปลายเซตที่ 2 และ 3 ส่วนทีมเรามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องแก้ไข รอบต่อไปเราเจอทีมที่แน่นขึ้น เราก็อยากทำตรงนี้ให้ดีเหมือนกันกับมองโกเลีย เราก็อยากชนะ แต่เราต้องทำทีมของเราให้ดีก่อน ด้านเพียวอัชราพรคงยศนะคะ ก็ได้เปิดเผยอีกครั้งค่ะว่า ทีมเราต้องเก็บรายละเอียดเพื่อให้ทีมดีขึ้น ในจุดที่เราดีอยู่แล้ว เราก็ต้องทำให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนที่เราผิดพลาด เช่น เรื่องการสื่อสาร บอลง่ายๆที่เราไม่ควรเสีย ควรต้องเก็บรายละเอียดให้มากขึ้น เพราะมันเป็นแต้มสำคัญ ถ้าเราทำพวกนี้ได้ ทีมเราก็จะพัฒนายิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของฟอร์มวันนี้นะคะ ยังไม่พอใจเท่าไหร่ จริงๆเราต้องมีมาตรฐานที่ดีกว่านี้ ไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ดี แต่รู้สึกว่าเราต้องดีกว่านี้ จะได้ช่วยทีมได้มากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาฟังโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุลนะคะ พูดถึงเกมในวันนี้กันดีกว่าค่ะ โดยโค้ชด่วนนะคะ ได้บอกว่าเกมวันนี้เป็นเกมที่ดีในการเริ่มต้น ทีมเราพยายามเน้นระบบ และให้เด็กได้สัมผัสบรรยากาศเกมการแข่งขัน เพื่อให้เขาคุ้นชินการแข่งขัน ต้องชื่นชมออสเตรเลียเลย พัฒนาเกมได้ดีขึ้น เซตที่ 3 เกือบทำให้เราลำบากได้เลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเสิร์ฟ ทำให้เราเล่นยากขึ้น แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี เราจะได้เห็นข้อผิดพลาดของเราและนำไปแก้ไขต่อไป การหมุนเวียนตัวผู้เล่น เราก็พยายามทำให้นักกีฬาไม่เจอเกมที่หนักนัก เพราะแมตช์ที่เราจะแข่งค่อนข้างยาว เราซ้อมด้วย เตรียมแข่งด้วย เราจึงต้องเฉลี่ยผู้เล่นเพื่อให้เด็กเราสมบูรณ์มากขึ้น เวียดนามพัฒนาขึ้นเรื่องการเล่น เกมกับเกาหลีก็สนุก เวียดนามทำได้ดีในช่วง 3 เซตหลัง แต่เกาหลีก็ดีนะ แต่ก็ผิดพลาดบ้างบางจังหวะ ไก่วิมลรัตน์พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขาดแค่ประสบการณ์ เราจึงส่งเขาลงเล่นเพื่อเพิ่มประสบการณ์จริงมากขึ้น และโตขึ้นเรื่อยๆ เราจะพัฒนาการเล่นอย่างเดียวไม่ได้ ประสบการณ์สำคัญมาก เพราะเกมใหญ่ๆ แต้มทุกแต้มสำคัญหมด เพราะฉะนั้นเราจึงให้โอกาสเขาและพัฒนาเขาเป็นขั้นตอน ทั้งนี้ก่อนเกมดังกล่าวนะคะ ตบลูกยางสาวของเราค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อยู่ในอันดับที่ 17 ของโลก มี 176.97 คะแนน และหลังจากเกมที่เอาชนะตบสาวแดนจิงโจ้ออสเตรเลียมาได้นะคะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชนะไปด้วย 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-14 25-16 25-22 ทำให้ล่าสุดนะคะ ลูกทีมของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 ของโลกแล้วค่ะ มีเพิ่มเป็น 180.51 คะแนน สำหรับตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ จะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย ในวันศุกร์ที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ที่สนามชาติชายฮอลล์เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะคะ เราก็หวังว่าจะมีผู้คนไปชมที่สนามจริงกันเพิ่มมากขึ้น อยากให้เสียงดังเชียร์กึกก้อง เอาให้รู้กันไปเลยค่ะว่านี่คือประเทศไทย และอยากให้เชียร์ทีมอื่นอย่างมีมารยาทด้วยนะคะ แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเจ้าภาพของเรามีมารยาทและเชียร์อย่างสนุกอย่างแน่นอนจ้า และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเราในแมตช์ต่อไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะชมสดที่สนามการแข่งขันจริง หรือชมทางทีวี หรือทางช่องทาง YouTube นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และหากในวันนี้มีตรงไหนที่ผิดพลาดไปนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ